ดิ่งดาว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel intheair นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ จริงๆอ่ะเราอ่ะนึกว่า เอ็ม วี จะปล่อยตอนเที่ยงคืน เพราะว่าเห็นใน story เขาบอกว่า สามสิบเอ็ด เที่ยงคืนใช่ไหม แต่ปรากฏว่าตอนห้าโมงครึ่งมีแจ้งเตือนจาก YouTube ว่า เอ็ม วี จะ premiere แล้ว เลยยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาพร้อมกันเลย ก็คือดิ่งดาวของ ALIE BLACKCOBRA นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าถ้าแอร์ดูไว้ก็จะดูเรื่องภาพสีชุด makeup นะครับว่าก็จะไม่ได้มานั่งดูแบบไม่ได้คือเขาเรียกว่าอะไรแอร์ไม่ได้มา จะไม่ได้วิเคราะห์ เอ็ม วี ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าแอร์ไม่ได้แบบมีความรู้หรือว่าจบเรียนจบด้านนี้มานะครับ จริงๆมันก็จะมีแบบจริงๆมันจะมีช่องอยู่นะของแบบ พวกคนทำเพลงช่องที่เป็นผู้กำกับที่เขาจะแบบทำ reaction แล้วก็จะวิเคราะห์ เอ็ม วี ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากได้ความรู้แบบแน่นๆแอนแนะนำว่าไปดูฝั่งนู้นดีกว่า <laughs> เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะเน้นดูแบบจอย เราจะดูแบบ เน้นเสพภาพเสพบรรยากาศนะว่าเดี๋ยวเราจะมาเสพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับกับดิ่งดาว คิดว่าเพลงน่าจะเป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี ประมาณนั้นน่าจะเป็นประมาณ อาร์ แอนด์ บี beat ก็น่าจะเป็น Afro Beat มั้งที่แบบปล่อยมาได้สองชั่วโมงละ ยอดวิวกับยอดไลค์ก็ขึ้นเรื่อยๆเลย ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ดิ่งดาว ALIE BLACKCOBRA นะครับ อู้ ชอบซีนเปิด ชอบมาก ซีนเปิดสวยมากเลย makeup ดี color ดี อุ้ย
ค่ำคืนนี้เธอไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร
มีความเป็น tribe เนาะแบบชนเผ่าอะไรเงี้ย
มีคำถามมากมายอยู่ในใจ
ลูกสาวไงลูกสาวเจ้าของหมู่บ้าน เออ
สงสัยเธอเป็นห่วงกันบ้างไหม
แบบ feel แบบตัวสวยที่สุดใน หมู่บ้านอะ
You got me feel like a shit when I don't see your
อู้ ฉากเมื่อกี้อยากให้บีบไปเลยเนาะแบบบีบคอไปเลยอะ มันจะดูเสียวมันนี่นะ
รู้ว่าสถานะไม่มี I can't even be your
มีอันนี้ปะอ๋อนี่ไงมา มีอยู่ด้วย
จะเป็นผู้ผู้ชายใจร้ายชอบมาเล่นกับใจฉันเลยต้อง not cry On my bed ที่ตลอดว่าแค่มีเธอนอนกอดแต่ตอนนี้ไม่มีอยู่ข้างกายไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่
อ๋อใช่ปะพระเอก เอ็มวีน่ารักมากเลย ไม่เคยอู้ท่าเต้นท่าเต้น อุ้ยสวย
I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวดิ่งดาวดิ่งดาว
I don't wanna think that อุ้ยซีนดี ไอซีนจังหวะเปลี่ยนสลับกล้องอ่ะ อู้อู้อู้
ดิ่งดาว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 ฉันกำลังดิ่งดาวดิ่งดาวอยู่ลำพังดิ่งดาวดิ่งดาว
มวนหน้ามากเลยอ่ะ
ดิ่งดาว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 ฉันกำลังดิ่งดาวดิ่งดาวอยู่ลำพัง You are special สำหรับฉันช ตอนสองเราสัมผัสกันแต่ช่วงเวลาที่รู้จักกันเธอบอกฝันดีแต่ไม่เคยบอกรักกัน
อุ้ยอันนี้สวย
Boy you got me crazy คงจะมีสักวันที่ you call me baby พอมีสักทางไหมที่ you gonna let me เข้าไปในใจเธอในสักวันฉัน let me know. Oh boy I'm not your new toy เข้ามาเล่นกับใครเธอช่วยรู้หน่อยใจฉันเปราะบางคิดถึงที่อยู่บ่อยแต่
transition ดีนะ เออมี tie-in สินค้า
Boy เธอเป็นผู้ผู้ชายใจร้ายชอบมาเล่นกับใจฉันเลยต้องโดนใคร On my bed เธอตลอดเพราะแค่มีเธอนอนก็แต่ตอนนี้ไม่มีอยู่ข้างกายไม่เคยรักใคร
เออ เออเรื่อยเลยอุ้ย อันนี้จึ้งไว้ปะ อันนี้สวย compose ดีมากเลยอ่ะมีแบบมี background มี foreground แล้วกล้องเจาะที่ตัวศิลปิน คือดีเนาะ ผิวผมนมโพกนะ เอาดีๆชอบ costume มากเลยอ่ะคือมันคุมโทนไปหมดเลยอะเนาะ สีสวยจัง
เท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่
เออมี visual ด้วย ซี จี ด้วย
I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอใจความรักที่มีเธอไม่เอา
ท่าเต้นเก๋จัง เดี๋ยวนะจัง อันนี้คือ stop เหรอ เอ้ยแต่ว่าน้ำมันก็สั่นนี่
เกลียดตัว
แมสคนเหรออ๋อให้คนหยุดนิ่งเฉยๆใช่ปะ
อยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียด
เนี่ยมันมีจังหวะปึ๊กเมื่อกี้สังเกตแขนคนนี้นะ คนคนเนี้ย มันจะ
ดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาวอยาก
เขาปวดเขาเขาเมื่อย เขาเมื่อยเขาแบบ เฉยๆส่วนเรานึกว่าเขาแบบ freeze frame แล้ว mask mask แล้ว freeze frame ไว้ คือเขาเรียกว่าอะไรวะ คือการ การ crop เอาเฉพาะคนอะแมสเอาเฉพาะคนแล้วก็ freeze ไว้ให้เหมือนแบบให้มันกลายเป็นรูปอะเหมือนภาพนิ่ง ส่วนอื่นอะก็ให้มันขยับตามวิดีโอทั่วไปตอนแรกเรานึกว่าเป็นงั้นอ๋อแต่จริงๆไม่ใช่ เขาเมื่อยมือมันเลยกระตุก
ไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังไม่ลืมเธอเกลียดตัวเองที่ไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวดาวดิ่งดาว
ใช่ใช่เขาเมื่อย ชอบท่าเต้นอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหรือว่าเราหรือว่าเราดูผิดเฟรมวะ แป๊บนึงนะ โอ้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 
ดิ่งดาวดิ่งดาว
เอ๊ะหรือว่าเขาใช้ reverse frame วะ เพราะว่ามันมีการใช้ reverse ด้วยนะเมื่อกี้ เออไม่รู้อะดูขอดูจอยๆแล้วกัน
ดิ่งดาวดิ่งดาวฉันกำลังดิ่งดาวดิ่งดาวอยู่ลำพังดิ่งดาวดิ่งดาว
เนี่ยเนี่ยเขา reverse อู้ชอบท่าเต้น mood ทุกอย่างมันเป็น mood เดียวกันหมดเลยชอบมากอู้เจ้าแม่นาคี
ดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาวฉันกำลังดิ่ง ดาวดิ่งดาวอยู่ลำพัง
ซีนเมื่อกี้สวยอุ้ยป่าพงไพรมากกินรีกับพานป่ามาก
ห่างสักนิดคำที่ฉันลองคิดดู
อุ้ยซีนนี้สวยไปปะ
จากคนเคยรัก Now I'm fucking hate you
เอาทำพิธีละ
ขอให้เธอไป
เอออู้นางเงือก
สบายดี ปล่อยฉันแบบนี้โอเคดีมันก็แค่ดิ่งดาวไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมา
เจ้าแม่นาคีปะ Wicked Witch มาก
ไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะ
แบบ โอ้เจ้าแม่นาคี ดูทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
ใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาว
อะละทำคุณใส่ละ โอ้ตัวแม่มาก
ดิ่งดาว
เซตแม่มดสวยมากเลยอะ
ดิ่งดาว
ทำคุณใส่ละ
ดิ่งดาวฉันกำลังดิ่งดาว
เอาน้ำตานางเงือกเวอร์ น้ำตานางเงือก Pirates of the Caribbean มาก Direct by มังโตมัง มัน มังมังโต แมนเกียว ไม่ใช่ มังโต มังโตเหรอ เซตแม่มดดีมากเลยชอบซีนแม่มดมากเลยคือเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้อะไรเลย จิตยังติดอยู่กับซีนแม่มดอยู่เลยชอบมากเลยมีความเป็นอันนี้มาก คราฟ หนังคราฟที่เป็นแม่มดสี่คน แล้วก็ นางเงือก สวย ใช้อันนี้ด้วยเอฟเฟกต์ด้วย แต่งหน้าเอฟเฟกต์ด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยซีนเนี้ยสวยมากแบบ มากอะ หนังอะ trailer หนังเลยอะ
คำที่ฉันลองคิดดู
แล้วมันมีเปลวไฟด้วยนะทุกคน
จากคนเคยรัก Now I'm fucking hate you ขอให้เธอไปสบายดี
ท่าเต้นสวยด้วย เออ
ปล่อยฉันแบบ
ท่าหมาเวอร์
นี้สบายดี
เออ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 
ปล่อยฉันแบบนี้โอเคดีมันก็แค่ดิ่งดาว
เออ อันนี้ต้องยอมนะ หน้าม้าตรงใดตรงทรงพลังเนี่ย เหมาะกับชีมากเลยเนาะ แล้วชีนซีนไฟนี้คือ
รักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาว
เออ ท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ย กำลังบินดาว
ดิ่งดาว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 ฉั กำลังดิ่งดาวดิ่งดาวลำพังดิ่งดาวดิ่งดาว
สวยมาก
ดิ่งดาว
พรานป่าเหรอ
ดิ่งดาว
ฟีลแบบว่า
ดิ่งดาวดิ่งดาว
มาหลอกให้รัก เก้งมาหลอกให้รัก ช้ำใจหลอกจะเอาน้ำตานางเงือก เอาไปทำเป็นยาอมฤต ฟิล Special Thanks น่าจะเป็น for you two เนาะ น่าซีนทาลิป ตอนต้นคลิป ดีมาก อันนี้คือขอพูด part เอ็ม วี ก่อน ชอบทุกซีนเลย แล้วก็ อันเนี้ยเราไม่รู้ว่า story มาอย่างไงเราคือเราเห็นภาพยังไง เราก็พูดไปแบบนั้นเลยนะ ไม่รู้ว่ามันตรงตามที่ อ่า director เขาคิดไว้ไหม หรือว่าทีม sequence เขาคิดมายังไง อันนี้เราไม่รู้นะ แต่ว่าเราเห็นภาพแบบนี้แล้วเราก็พูดออกมาแบบนี้เลย เออ มันเป็นอย่างนั้นเราชอบนะ มันมันมีความแบบ เออ มันมี story ของมันเนาะ ชอบมาก แล้วก็เพลง เรารู้สึกว่า มันดูเป็นเพลงมากขึ้น คือไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่ใช่เพลงนะ มันเป็นเพลงอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเพลงมันสมบูรณ์มากขึ้นอะ การใช้คำ เวลาพูเออเวลาลองเราแบบ ท้ายคำมันงับคำอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เออ มันฟังแล้วมันลื่นมากขึ้นอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ท่อนสุดท้ายดิ่งดาวดิ่งดาวที่เป็นแบบ เหมือนแบบชนเผ่าร้องกันหลายๆคนอะ impact มาก ชอบมาก น่าจะไม่น่าจะเป็นซีนแม่มดเนี่ยแหละ ชอบมาก มีความมวลนา มีความ Pirate of the Caribbean มีความเป็นนางเงือกคือมันแฟนตาซีอะ คือมันแฟนตาซีกุ๊กกูอะ ชอบมากเลยอะนี่ขอชื่นชม อ่า เดี๋ยวหาหาหารูปแบบสวยๆกัน
ดิ่งดาวดิ่งดาว
มันจะมี
ฉันกำลัง
อันนี้ก็ซีนนี้ก็สวยนะ เออ อ่ะขอรูปนี้แล้วกัน คือต้องบอกว่าขอชื่นชม แน่นอนชื่นชมตัวศิลปิน ดีมาก แล้วก็นักแสดงทุกคนในวิดีโอทั้งพระเอก เอ็ม วี ทั้งแดนเซอร์ มันทำให้ เอ็ม วี มันสมบูรณ์มากขึ้นเนาะ แล้วก็ทีมงานหลายๆฝ่ายเลยทั้ง ช่างภาพ ทั้งตากล้อง ทั้งผู้กำกับ คนที่คิดเรื่อง storyline อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ editor ชื่นชม รวมถึงคนทำสีด้วย เก่งมากๆเลย รู้สึกว่า เอ็ม วี มันมันยกระดับไปอีกอะสวยทุกซีนหลายๆซีนสวยมากๆ ทั้ง แสง ทั้งมุมกล้อง ทั้งเทคนิคการต่อเทคนิคการตัดต่อต่างๆ เรื่องการใช้ reverse frame การทำอันเนี้ยเนี่ยนะไอเนี้ย อันเนี้ยชอบตรงนี้มากเลย ตอนเปิดมาแล้วเป็น เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเป็นเหมือน frame rate กระชากอะ makeup ดีนะ costume หลายๆชุดชอบ costume อะเซตนี้เราชอบเซตนี้ แล้วก็เซตอันนี้ก็สวยนะเซตที่เป็นลูกชนเผ่าเนี่ย เหมือนแบบเป็น feel แบบว่ามาเป็นคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออช่วงกำลังแบบพอดรักกับพรานป่าแต่ซีนแม่มดนี่ตราตรึงมากเลยนางเงือกก็สวยนะอันนี้มันกินแบบมันทรงพลังมันแบบดูมาชาเล่ดูมอะมาชาเล่ดูมดูมอะ เออนั่นแหละก็เป็นความคิดเห็นของเรานะเอาจริงๆเราก็ดูแบบจอยๆแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ เผลอๆอาจจะดูแบบไม่ smooth ด้วยซ้ำเพราะว่า สลับนู่นสลับนี่ไปเรื่อยไปหมดก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้ทุกคนดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปปั่นวิวให้เอลี่ด้วยนะครับผมเราจะได้แบบมีกำลังใจให้นางในการทำ ผลงานต่อๆไปออกมาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ ชมทีมงานด้วยนะเพราะว่า งานคุณภาพจริงๆ นะครับ นั่นแหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้มีความเห็นยังไงอย่าลืม คอมเมนต์บอกด้านล่างได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เอ็ม วี หน้าหรือเพลงหน้าจะเป็นเพลงอะไรก็รอติดตามนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูต่ออีกรอบนึง จริงเจ้า